นุกรรมกร ขอยอกรประนมก้มเกศา ในการที่ข้าพเจ้าจะได้สร้างบุญบารมี ในการพิธีเจ้าฟ้า พระนารายณ์ท้าวสักกราชองค์พระพิฆเนศอันเรืองฤทธิ์และยังมีเทพอร
อีสานนะครับ เราเป็นตัวแทนทั้งหมด ขอหัวหน้าส่วนราชการ อีก10ท่านครับ ข้างยั่งยืนทำหน้าที่ได้โดยความก้าวหน้าทุกท่านครับ
คนเขาก็สงสัยเรื่องที่
ขอบคุณครับ กะ อยู่สร้างองค์อย่าง
สร้างพระ
สร้าง
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณดอยคำครับ
อ๋อ ผมขอยืนยันนะครับว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนภายในหลังจากพฤษภาเป็นต้นไปนะครับเราจะเริ่มเห็นเค้าโครงต่างๆที่เกิดขึ้นผู้ที่มีหน้าที่ก็จะมาทำหน้าที่ในปัจจุบันแล้วเราก็รู้กันอยู่ ว่าผู้ที่มาทำหน้าที่โดยแท้จริงเป็นใครในนิตินัยเรายอมรับพฤตินัยเป็นใครเราก็ย่อมรู้อยู่แต่ต่อไปในการข้างหน้าก็จะมีผู้ที่มีหน้าที่ ที่กลับมาดูแลและอาจจะมีบางท่านบางคนที่มีหน้าที่ยังหลงเหลืออยู่อาจจะมีการรีเทิร์นกลับมาก็ได้นะครับ อันนี้นะครับนอกจากที่ว่าเราทำพิธีสังเวยเราพิธีสังเวยบูชาองค์พระมหากษัตราธิราชเจ้า ทั้งประเทศไทยเลยเพราะพระองค์นั้นเป็นผู้ที่สร้างบ้านแปลงเมืองให้กับพวกเราได้อยู่กันตั้งแต่ในอดีตการจนถึงปัจจุ บันนะครับแล้วสร้างความร่มเย็นเป็นสุข แล้วเพื่อขอบารมีท่านเข้ามาปกป้องเพราะขณะนี้ชาติบ้านเมืองของเราระส่ำระสายจะต้องผจญกับ เพศภัยต่างๆไม่ว่าภัยธรรมชาติภัยของผู้คนภัยของพวกที่ทุศีลนะครับอีกทั้งทำให้เกิดความปั่นป่วนของบ้านเมือง เศรษฐกิจของเราตอนนี้ก็กำลังย่ำแย่แล้วอีกระยะหนึ่งก็จะมี เรียกว่าสงครามเศรษฐกิจตอนนี้เริ่มประกาศแล้วนะครับหลายๆประเทศก็กำลังรับอยู่ประเทศไทยของเราก็จะได้รับผลในขั้นต่อไปอยากจะขอทุกคนตั้งจิตให้มั่นดำรงตนอยู่ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยการอยู่อย่างพอเพียง นะครับและอีกอย่างหนึ่งขอฝากไปยังผู้ที่มีอำนาจนะครับอย่าใช้ประชานิยมมากเลย เพราะประชานิยมที่เคยเห็นเป็นตัวอย่างแล้วประเทศที่มีชื่อว่าเบเน ล่มสลายเพราะการใช้ประชานิยม ทุนทรัพย์ของเรามีมากเพียงพอแล้ว เราอย่าไปขายและเพื่อไปแจกจ่ายหรือไปทำอะไรโดยที่ทรัพย์สินของเราเป็นทรัพย์สินของประชาชนคนทั้งชาติคนทั้งแผ่นดิน เราควรที่จะช่วยกันผดุงดูแลรักษาให้เพิ่มพูนให้พอกพูน เพื่อที่จะประคองชาติบ้านเมืองของเราให้เดินหน้าก้าวต่อไปสู่ในแดนวิไลนะครับ